ถึงแล้วนะจ๊ะ อันดาอยู่ไหนก็ไม่รู้ ลองไปหากันไป
จริงๆก็ยังไม่ดับเครื่องก่อนนะเดินทางไปรอแป๊บนึง
มาแล้วมาแล้วอุ้ยอายังหล่นนะ
ครับ
โอ้ย
ตัดใหม่เปล่า
แม่สวัสดีค่ะ <laughs>
อ๋อเมื่อยเมื่อยเมื่อยแม่สวัสดีค่ะ
ไอแสบรับแล้วแม่
หลับ
อ๋อ
หลับเมื่อสักครู่เนี่ย
อยู่ข้างบนเหรอแม่
อืมในเปนะ
เฮ้ย นี่ฟังด้วยแม่อยู่ไหนวะ ตื่นหรือยัง ว้ามาถึงไม่ทันเลยแม่ก็หลับเลยอะ อันดา น้องนิวสวัสดีอายัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยังไงแกล้งน้องเปล่า นะ แกล้งน้องเปล่า
อืม ไม่แกล้ง
เออ
ไม่ได้แกล้งเลย
ไม่คิดถึงอันดาจังเลย